คุณผู้ชมครับ พี่หลามกับพี่เอนะครับ เราอยู่กันที่ Auto Guangzhou นะครับ เดินทางมากับทาง XPeng นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธของ XPeng
ครับ
เราจะพามาดูรถอีกรุ่นหนึ่งของ
ครับ
XPeng ในประเทศจีน
ครับ
ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นในเมืองไทย เพราะยังไม่มีในเมืองไทย
ไม่มีครับในเมืองไทย
นี่คือ XPeng M ศูนย์ สาม หรือว่า MONA
โมนา
นะนะฮะชื่อเล่นของเขานะฮะตัวนี้เป็นโมเดลที่เปิดมาเมื่อปีที่แล้ว
ครับ รถ เมื่อปีที่แล้วประมาณช่วงประมาณสักเดือนแปดเดือนเก้าปีที่แล้วครับ
ครับผม นะฮะเป็นซีดานไซส์เล็ก
ใช่ครับเป็นไม่ที่บอกว่าไซส์ไซส์เล็กไม่ถึงคือไซส์
เล็กกว่า เล็กกว่าพี เจ็ด ที่เราเห็นอยู่เขียวๆนู้น
เป็นไซส์กลางอะพี่เป็นไซส์กลาง
เล็กกว่า พี เจ็ด ที่เราเห็นอยู่นู้น
เล็กกว่านู่นแต่เล็กกว่าชัดๆไซส์กลาง
นี่ไงผมเปรียบเทียบให้ดูไง
ครับ
นะฮะเป็นไซส์เล็กกว่า
คือบ้านเราจะเรียกรถไซส์เนี้ยว่า C segment
คู่แข่งของโมเดลสาม
ครับโมเดลสาม Seal อ่า
บี วาย ดี Seal อ่านะฮะ
ถือว่าเป็นในคลาสเดียวกันรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ฐานล้อเขายาวอยู่ สองพันแปดร้อยสิบห้า มิลลิเมตรเนี่ยฐานล้อก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ของรถ
ครับผม
C segment ที่ถือว่าฐานล้อยาว
อ่ารุ่นมอเตอร์เดี่ยวก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยสี่สิบแรงม้า
อ่า ครับ จุดเด่นอย่างเลยครับคือค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานของตัวถังการออกแบบนี้
นะฮะ ครับ นี่เป็นรถที่มีค่า ซี ดีต่ำมาก
ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสี่ ฮะ
โอ้โห
ถือว่าต่ำมากๆจากหน้าตาที่มนและสำคัญนะช่องลมเนี้ยปิดเปิดได้นะพี่
อ่า
เวลาขับไปเราต้องการก็เปิดแต่เวลาที่ไม่ต้องการก็ปิดเพื่อให้มันลู่ลมได้มาก
เป็น เป็น Active Vent
อ่า
นะฮะโอ้นี่สวยงาม
ไฟหน้าก็ถือว่าสวยดีนะผมว่า
ด้านหน้ารถนี่ผมว่าออกแบบดีนะมันโค้งเนี่ยตรงนี้มองแล้วเหมือนรถสปอร์ตนะฮะแล้วแต่ว่าด้านในด้านหลังไปก็ยังเป็นซีดานอยู่
ครับ อ่า ครับ รูปทรงเชฟของตัวไฟหน้าไล่ไปถึงแก้มข้างและกระจกมองข้างมันดูเข้ากันดี
ทรงสวย ใช่ ดูเข้ากันดีนะฮะ
นะฮะที่สำคัญนะสังเกตคันนี้ยังคงมีนะแถบสีฟ้าที่กระจก
อ่า
ไฟสีฟ้าบอกว่าคันนี้มีระบบขับขี่อัตโนมัติ
แต่ว่าในสเปคของเขาเนี่ยตอนที่เขาออกเมื่อปี
ครับพี่
สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเขายังเป็นระบบ
ครับ
เอ็กซ์ เอ็น จี พี อยู่
อ่าถือว่า
แต่ได้เปลี่ยนชื่อแล้ว
ถือว่าทันสมัยในตอนนั้นนะ
แล้วก็เป็นชิปตัวรุ่นแรก
ครับ
ซึ่งก็พลังการประมวลผลก็อาจจะไม่เท่าอย่างตัว พี เจ็ด ที่เราดูมานะฮะ
อ่าฮะ ครับ แต่ผมชอบอย่างนั้นพี่ถึงจะเป็นถือว่าเป็นรุ่นรุ่นกลางนะแต่ผมชอบยังให้หมอนดูดวิญญาณ
ครับ เออมีหมอนดูวิญญาณ
<laughs> เจ้าหมอนนิ่ม
ตอนนี้มีคุณผู้หญิงท่านหนึ่งเข้าไปนอนหลับในรถเรียบร้อย
ๆอ่า <laughs> รูปทรงก็เป็นฮัสแบ็กอยู่อ่าท้ายราดราดมา
รุ่นนี้มีโอกาสเข้าไทยไหมครับคุณเนลองอวิเคราะห์ดูครับ
รุ่นนี้มีโอกาสถามว่ามีไหมก็มีครับแต่แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าเข้าไทยบ้านเราสถานการณ์เขาจะแข่งขันของราคามันค่อนข้างสูง
ครับ อืม
แล้วในการเข้าไปเนี่ยมันก็จะไปคือคนละ segment กับเจ้า จี ซิก ในบ้านเราแต่มันก็จะกลืนๆกันอยู่นิดนึงในในในมุมข่องของผู้ใช้เพราะราคามันจะอยู่ในบูบี้อยู่ใกล้เคียงถ้าในตรงนั้นก็ต้องบอกว่า
ใช ใช่ครับ ผมผมเดาว่าถ้าเขาไม่รอตัวนี้เป็นโมเดลใหม่ปีหน้า
ครับ
แล้วค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งสำหรับทาง
ครับ
เอ็ม จี ซี Asia นะครับ
ครับ
ก็อาจจะเป็นตัวนี้ตามไปปีหน้าแต่ว่าอาจจะมาในราคาที่ตีตลาดหน่อย
อ่า ต้องราคา
เพราะว่ามันเป็นโมเดล late
ราคากระชับมิตรนิดนึง
อ่า ใช่ไหมฮะ เป็นไปได้สองทาง
ครับ
นะครับสำหรับเจ้าตัว XPENG MONA คันนี้นะฮะ
ครับ แต่สเปคก็ถือว่าผมว่ามองหลาย ๆ อย่างนะ เป็นความเป็นอินเตอร์อย่างสังเกตครับรถที่จอดในแบรนด์ XPeng เนี่ยเขาใส่ใจแม้แต่ยาง
ครับ
เขาเลือกใช้ยางมิชลิน
นี่ โอ้โห
มาติดรถคู่กับรถเขาหมดเลย
ส่วนใหญ่แบรนด์จีนไม่ค่อยใส่ยางทางฝั่งยุโรปนะ
ยุโรป นี่ใส่มิชลินมาหมดเลยนี่
นี่ใส่ยางยุโรปมาให้เลยถือว่าใส่ใจเลย
ครับ ถือยางก็ถือว่าใหญ่ครับ แม็กขอบ สิบเก้า ยาง สองสามห้า สี่สิบ อาร์ สิบเก้า ถือว่าไม่เล็กนะ
ดีเลย
ถือว่าให้ครบจากโรงงาน
ดีเลย อีกหนึ่งรุ่นในบูธของ
อืม ครับ
XPENG ในงาน Auto Guangzhou ครับ
ครับ